กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระต่ายกับเต่า ทั้งสองเถียงกันไม่จบไม่สิ้นว่าใครวิ่งเร็วกว่ากัน กระต่ายหัวเราะเยาะ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเต่าต้วมเตี้ยมจะสู้ข้าได้เหรอ เต่าตอบอย่างใจเย็น ลองดูก็ไม่เสียหายนะกระต่าย เรามาแข่งกัน และแล้วการแข่งขันก็เริ่มขึ้น กระต่ายออกตัววิ่งนำไปลิ่ว ทิ้งเต่าไว้ข้างหลังลิบ เต่าค่อยๆ คลานต้วมเตี้ยมไปเรื่อยๆ กระต่ายเห็นว่าเต่าอยู่ไกลมาก เลยคิดในใจว่า งีบเอาแรงสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวค่อยวิ่งแซงเต่าก็ยังทัน ว่าแล้วกระต่ายก็พลอยหลับไป เต่าคลานต่อไปยังไม่ย่อท้อ จนในที่สุดก็คลานมาถึงเส้นชัย เต่าชนะแล้ว กระต่ายตื่นขึ้นมาเห็นเต่าถึงเส้นชัยแล้วก็ตกใจมาก กระต่ายแพ้แล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าประมาทคนอื่น และความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นจ้า